ฮะ โอ้จะพากันไปไหน ตังตังแท็ก ตองเมื่อกี้ป๊อกไปไหน จะไปไหนกัน จะไปไหนกัน ไม่ให้ออกได้ไหมไม่ให้ออกได้ไหม กลับเข้าบ้านก่อนไปมุกกี้เข้าบ้านไป มุกกี้เข้าบ้าน ไปเร็วเข้าบ้าน ไปเลยไปเข้าบ้านเลยมา เข้าบ้านเร็ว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  เดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะเข้าบ้านก่อนนะ มาลงมาเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้เก่ง เก่ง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 ไปเข้าบ้านนะ เดี๋ยวซื้อกับข้าวมาฝากนะลูกนะไปป๊อกเข้าบ้าน ป๊อกเข้าบ้านไปเข้าบ้าน เก่ง เก่ง เดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะคะเดี๋ยวตอนเย็นซื้อกับข้าวมานะ เบ๊ วันนี้ออกเหรอ ไป แต่อย่าดื้อนะ ออกไปแล้วอย่าดื้อนะ